อยู่ให้มีค่าชราให้มีประโยชน์นะครับ ก็ต้องปฏิบัติตามหลักที่โบราณอาจารย์ท่านสอนเอาไว้สามประการ คือหนึ่งห่างไฟ สองไกลผี และสามหนีน้ำ ห่างไฟก็คือไฟสามกอง ซึ่งเป็นไฟอันตรายและร้ายแรงที่สุดในโลก ได้แก่ราคะคิไฟคือราคะ โทสะคิไฟคือโทสะ โมหะคิไฟคือโมหะ ราคะคิไฟคือราคะ ถ้าแผดเผา เราก็จะเดือดร้อน เดือดร้อนนอนทุกข์เลยนะครับ หญิงจะเปลี่ยนผัวชายจะเปลี่ยนเมีย อ่านข่าวแล้วเพลียหมดสุขสดใส จนกระทั่งเกิดเป็นชมรมโสมมทั่วไป เพราะว่าจิตใจเขาใฝ่กามารมณ์ เทคผับคลับบาร์เกลื่อนตาใหญ่เล็ก มีหนังอาหนังเอ็กขายเหมือนขนม ราคาย่อมเยาเมื่อก่อนซื้อเช่ามาชมศีลธรรมล่มจม จนกระทั่งคนไปเสพสมกามาอันตรายมาก โทสะคิไฟคือโทสะถ้ามาแผดเผา เราก็จะกลายเป็นคนโง่เป็นคนบ้าอย่างกับที่พระท่านพูดเอาไว้เทศเอาไว้ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ แล้วก็โมหะคิไฟคือโมหะ ถ้ามาแผดเผา เราก็จะเป็นคนหลง หลงตนจนลืมตาย หลงกายจนลืมแก่ หลงผัวหลงเมียจนลืมพ่อลืมแม่ หลงชนะจนลืมว่าจะแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นไฟเหล่านี้ต้องห่าง ห่างให้ไกลนะครับ ต่อมาก็คือไกลผี ห่างไฟไม่พอ ต้องไกลผีด้วย ไกลผีในที่นี้ก็คือผีหกตัว ผีที่หนึ่งชอบสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีที่สามชอบดูการละเล่นไม่ละเว้นบาครับละครโขน ผีที่สี่ชอบมั่วกับพวกโจรแล้วไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นฟุตบอลมวยม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้น ผีที่หกเกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีอับปรีเอ่ย ไม่ดีนะครับต้องไกลผี สุดท้ายหนีน้ำก็คือน้ำเหล้าน้ำสุรา และก็ยังหมายถึงพวกยาบ้ากัญชายาอีเพราะเป็นผีกินคนทำให้ยากจนเป็นคนเหลวไหลทรัพย์สินชิบหายร่างกายเกิดภัย ถ้าใครเลิกไม่ได้ก็ตายจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ให้มีคุณค่าเวลาแก่ชราก็ให้มีประโยชน์นะครับก็ต้องห่างไฟไกลผีและหนีน้ำให้ได้ จึงจะเกิดความงามและไม่ตายก่อนวัยอันควร